สวัสดีค่ะน้องอลินวันนี้อลินมาทำอะไร
มาส่งพี่เกลเปลี่ยนยางฟันครับ
เปลี่ยนยางฟันใช่ไหมส่งพี่เกลเปลี่ยนยางฟันตอนนี้พี่
เกลเข้าไปแล้ว
พี่เกลเข้าไปแล้วเข้าไปข้างในแล้วนะคะเอ่อตอนนี้เขาไม่ให้ถ่ายเนาะข้างในคลินิกเดี๋ยวพี่เอ็มจะรออยู่ข้างนอกเนาะเดี๋ยวเราไปเดินตลาดรอกันเนาะโอเคไหมคะเดี๋ยวเราไปเดินตลาดรอพี่เกลกันเนาะไปกันเลยทุกคนน้องอลินมาหัดเดินนะตอนนี้ระหว่างรอพี่เกลพาน้องอลินมาเดินเล่นนะคะนี่มาอยู่ตรงลานลานน้ำพุนะ ไปเร็ว เอาเดินเร็วเดินเก่ากันว่าเร็ว ไป <laughs> น้องสนใจเพื่อนๆนะพี่ๆนะพี่ๆเล่นของเล่น เร็วไปเร็ว <laughs> ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะไป ไปเร็ว นั่นพ่อปล่อยมือแล้วพ่อปล่อยมือแล้ว นี่หัดเดินนะคะน้องอลินทุกคนพี่เกลมาแล้วพี่เกลเปลี่ยนเสียฟันมาแล้วนี่ธีมคริสต์มาสเลยนะสีเขียวสีแดงเลยน่ารักมากเลยน้องอลินจัดฟันไหม
ไหนดูฟันหน่อยดูฟันนี่หน่อย
ไหนไหนจัดจัดสองซี่นะสองซี่น้อยๆนะเอ้ ฟันนิวนิว <laughs> แอบแมวนี
ไปเดี๋ยวเราไป่เดินตลาดกันดีกว่า
ไปเราไปเดินเที่ยวตลาดกันดีกว่า น้องอลินเดินมาถึงตลาดแล้วนะทุกคนของกินเยอะแยะเลยมีเสื้อผ้าธีมคริสต์มาสด้วยนะต้อนรับปีใหม่นี่ น่ารักมากๆเลย นี่ของกินเยอะแยะเลยมีแต่ของน่ากินนะ
น้องอะไรดี ได้น้องนักเรียน
นี่นะทุกคนน่ากินมากเลยโอปันยากิเชียงใหม่ ชิ้นละ สิบห้าบาทหนึ่งห้าชิ้นเจ็ดสิบ พาน้องอลินมาซื้อเยลลี่ นี่ <laughs> นี่สามลูกสิบบาทนะทุกคน น่ากินมากเลย เขาขายไก่ทอดด้วย อ่า ได้แล้ว นี่ ไป
นี่นะคะทุกคนเราก็เดินตลาดนัดเสร็จแล้วแล้วก็ส่งพี่เกลลี่
นี่นะคะ นี่เราก็เดินตลาดนัดเสร็จแล้วนะ วันนี้พี่เกลลี่มาเปลี่ยนยางเสร็จแล้ว เดินตลาดเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย